เนาะเคยเป็นรองช้ำไหม ไม่เคยเป็นเหรอ รองช้ำท่านผู้ชม มันจะปวดฝ่าเท้า เหมือนเป็นสิวหัวช้างที่ฝ่าเท้าอ่ะมันจะเป็นตุ่มๆนะเจ็บปวดทรมาน เวลาเหยียบลงไปนี่นะตะตุ้ยมันเจ็บรองช้ำอ่ะ
เจ็บสิ
อ้าวไหนบอกไม่เคยเป็น
มันก็ไม่รู้เห็นเขาบอกกัน
เหรอ มันจะเหยียบไปนี่ฝ่าเท้าเหยียบจึ๊กจึ๊กเลยนะมันเป็นรองช้ำมันปวดแล้วบางคนก็ไม่ได้เป็นตุ่มเดียวเป็นหลายตุ่มโอ้โหทรมาน เดินไปไหนไกลๆไม่ได้นะไปเที่ยวตลาดนัดนี่ต้องยอมเลย ไปเที่ยวห้างสรรพสินค้าก็ไม่ได้ นอนเอาไปแล้วเหรอ ไปแล้ว อันนี้ไอ้รองช้ำเนี่ย มันเป็นได้เพราะอะไร มันน่าจะเป็นที่กล้ามเนื้อนะครับมันอักเสบนะครับ เพราะว่ามันบวมอะเนาะ มันบวมนะครับ อันนี้มันก็ไม่หายอะสิ ทำอะไรก็ลำบากแล้วครับทำงานจะเดินไปไหนก็ลำบาก วิธีรักษาก็มีหลากหลายวิธีนะครับแล้วแต่คนจะไปเจอนะครับแต่นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีรักษาที่เห็นผลนะครับ ซึ่ง คนที่เป็นเนี่ย ก็นำไปทำนะฮะนำวิธีนี้ไปทำแล้วเนี่ยก็ดีขึ้นนะครับส่วนวิธีนี้ผมได้มายังไงก็ได้มาจากอาจารย์ผมนะครับ โสพลแซ่เจงเป็นคนสอนให้ครับเพื่อสร้างกล้ามเนื้อฝ่าเท้าให้แข็งแรงขึ้นนะครับ ทำให้รองช้ำนั้นหาย ใช้ระยะเวลารักษาไม่นานครับประมาณสัก 2-3 เดือนถ้าคุณทำทุกวันนะครับ ไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่านะครับ นี่ครับท่านผู้ชมไปหากระไดหรืออะไรก็ได้นะครับที่มัน สูงกว่าพื้นเป็น2ระดับแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับเป็น2ระดับแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับท่านผู้ชมทำตามที่ผมสอนนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับ ขึ้นไปยืนบนกระไดนะครับ ยืนครึ่งเท้าครับอย่างนี้ นะเป็นข้างไหนก็ยืนข้างนั้นหรือจะเอาสองข้างเลยก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับจะเอาสองข้างพร้อมกันก็ได้แล้วก็ขย่มนี้ครับเอามือจับราวกระไดไว้นะครับเอามือจับราวกระไดไว้จากนั้นก็ เหยียบแค่ปลายเท้านะครับใช้ปลายเท้าเหยียบกระไดนะครับแล้วให้ส้นมันเลยครับแล้วก็ขย่มนี้ครับขย่มให้น้ำหนักมันทิ้งลงไปที่ส้นนะครับคราวนี้มันจะตึงครับมันจะตึงน่องขึ้นมานะครับ ทำอย่างนี้ครับ ประมาณสัก5นาทีครับ ทำเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนครับทำมากกว่า5นาทีก็ได้นะครับเราจะสร้างกล้ามเนื้อนะครับ เราจะสร้างกล้ามเนื้อฝ่าเท้ากล้ามเนื้อน่องของเราขึ้นมานะครับ คราวนี้ไอ้ตาปลาเอ้ยไม่ใช่ไอ้รองช้ำไอ้พวกที่มันปวดๆนี่นะครับมันจะค่อยๆสลายไปครับเพราะว่ามันจะโดนสร้างกล้ามเนื้อเข้าไปทดแทนตรงฝ่าเท้านะครับ เนี่ยครับทำอย่างนี้ทุกวันนะครับทำข้างเดียวก็ได้ครับข้างไหนเป็นก็ทำข้างนั้นก็แล้วแต่นะครับถ้าถนัดก็ทำ นะครับแต่ถ้าทำสองข้างได้มันก็ได้พร้อมกันนะครับนี่ครับข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ สองข้างก็ได้นะครับทำไปนะครับ โยกเข้าไปอย่างนี้ครับโยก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  นี่นะครับ จากนั้นท่านผู้ชม หาถุงเท้ามาใส่นะครับ ถุงเท้านะครับ ต้องใส่ถุงเท้าด้วยนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ใส่ถุงเท้าเนี่ย มันก็จะทำให้ท่านผู้ชมเจ็บมากขึ้นนะครับ ใส่ถุงเท้าก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องหาถุงเท้ามาใส่นะครับ เพื่อที่จะ support มันนะฮะ ทำทุกวันนะครับท่านผู้ชมรับรองว่ารองช้ำจะดีขึ้นดีขึ้นเป็นลำดับนะครับ พอนานๆเข้ามันจะหายไปแบบไม่รู้ตัวครับท่านผู้ชมจะรู้สึกว่าเอ้ยอ้าวดีขึ้นดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นนะครับ แล้วก็หายไปเองนะครับ ลองทำดูนะครับ ไม่เสียหายอยู่บ้านก็ทำได้ครับ นะช่วยแชร์หน่อยนะครับ เพื่อจะได้ส่งตรงคลิปนี้ส่งตรงไปยังผู้ป่วย ที่เขาเป็นอยู่เนาะเขาจะได้ทำอยู่บ้านไปเสียเงินสักบาทแล้วญาติผู้ใหญ่หรือว่า ญาติเราอะไรเงี้ยนะฮะเพื่อนบ้านเราอะไรเงี้ยนะครับคนที่เราชอบนะครับส่งให้เขาครับเขาก็รักษาเองอย่าลืมนะเก็บคลิปผมไว้ เป็นยาสามัญประจำบ้านนะครับ ผมก็สามารถที่จะช่วยท่านผู้ชมได้ในหลายๆโรคนะครับ ใครชอบรายการอย่าลืมสนับสนุนรายการนะครับ ตามไปที่บัญชีนี้นะครับวิโรจน์แซ่ลิ้มธนาคารกรุงเทพนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ5 บาท 10 บาทก็แล้วแต่กรุณาครับขอบคุณทุกคนนะครับที่บริจาคมาเป็นกำลังใจให้กันขอบคุณมากๆเลยนะครับ สำหรับผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะครับ <coughs> ก็จะทำคลิปวิดีโอเนี่ยเกี่ยวกับการบำบัดหลายๆโรคนะครับ เพื่อรักษาตนเองครับ ก็คือคุณทำเองหายเองนะครับ ไม่ต้องเสียเงินไปรักษาเดินทางไปไกลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้น หมอนรองกระดูกคอทับเส้นนะครับ เข่าเสื่อมเข่าล็อก นิ้วล็อกข้อมือล็อกเอ็นหัวไหล่ล็อกเอ็นหัวไหล่ฉีกนะครับ รวมไปถึงโรคซึมเศร้าด้วยนะครับ คนที่นำไปทำตามหลายๆโรคเนี่ยหายกันนะครับท่านผู้ชมลองเข้าไปดูนะครับ อ่านคอมเมนต์แล้วจะรู้ว่าสิ่งที่ผมสอนไปสิ่งที่ผมมานำมาเสนอเนี่ยมันใช้ได้จริงนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ จ่าพันธ์วิโรจน์สวัสดีครับ